ครับผมนะฮะวันนี้เราอยู่กันที่ฟอร์ดเอกระยองสาขาทับมานะครับนะฮะวันนี้เราจะมาตอบโจทย์ปัญหานะครับที่ลูกค้าถามเข้ามาเนาะนะครับลูกค้าถามว่า พี่จอดรถอยู่นะฮะ ประมาณ30นาทีรถทำไมดับอันนี้ลูกค้าถามมาเยอะนะครับวันนี้เราได้รับเกียรตินะครับจาก Product Specialist ของเรานะฮะที่อยู่ประจำที่โชว์รูมสาขาทับมาครับเดี๋ยวเชิญพบกับพี่เอกกี้นะครับ ครับนะฮะสวัสดีครับสวัสดีพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่เอกกี้ด้วยนะครับผมอันนี้ท่านใดนะฮะที่สนใจนะครับ
ครับ
รูปหล่อนะฮะติดอย่างเดียวครับไม่มีแฟนเนาะ
จ้ะ
ใช่ไหมฮะนะฮะลูกค้าถามมาครับพี่เอกกี้ถามว่าทำไมพี่จอดรถเนี่ยนะครับในรถของตัว
ครับ
Wildtrak หรือ 2.0 นะครับขึ้นไปนะฮะ
ครับ
ทำไมจอดรถประมาณ30นาทีแล้วรถดับครับ
ครับ โอเคเรียนตรงนี้ก่อนครับในเรื่องของที่เป็นเทคโนโลยีในเรื่องของเครื่องยนต์ 2.0 นะครับทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Limited Wildtrak Raptor และก็ Everest นะครับเราจะมีฟังก์ชันหนึ่งฟังก์ชันนะครับเราจะเรียกว่าระบบ Engine Off กรณีที่เราลืมดับรถ
ลืมดับรถใช่ไหมครับ
ใช่ครับรถมันจะดับเครื่องให้เองภายใน
ป๊าดอ๋ออันนี้คือไม่ได้เกี่ยวกับเครื่องยนต์อะไรเลยใช่ไหม
30 นาที ไม่ได้เกี่ยวครับแต่ในระบบนี้เราสามารถปิดได้เช่นเดียวกัน
ปิดได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ได้ครับผมนะฮะท่านใดลูกค้าท่านใดที่ยัง งงอยู่เนาะว่าปิดแบบไหนนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะให้พี่เอกกี้เป็นคนสอนนะครับผม
ครับผมเชิญครับ
เชิญครับ
ตอนแรกนะครับเราก็เปิดเครื่องหรือสตาร์ทรถยนต์ปกตินะครับในกรณีที่เราจะปิดในเรื่องของระบบ Engine Off หรือดับเครื่องยนต์อัตโนมัตินะครับสังเกตได้ว่าตอนนี้นะมันจะอยู่ที่หน้าจอ Display Mode หรือหน้าจอหลักปกตินะครับเราก็กดลูกศรฝั่งซ้ายนะครับเลื่อนลงมาที่คำว่าการตั้งค่านะครับแล้วกดโอเคเข้าไปนะครับเลือกคำว่าตั้งค่ารถยนต์ครับ หลังจากนั้นมันจะขึ้นโชว์ที่ตรงนี้นะครับในเรื่องของการดับเครื่องยนต์อัตโนมัตินะครับเราสามารถกดปิดได้นะครับถ้าเกิดว่าเราจะกดปิดนะครับแล้วกดก็ติ๊กลูกศรถูกให้มันออกไป นะครับหลังจากนี้เกิน30นาทีรถก็จะไม่ดับแล้วนะครับแต่นะครับเมื่อไหร่ที่คุณดับเครื่องยนต์ ปึ๊บแล้วสตาร์ทเครื่องใหม่ นะครับระบบนี้ก็จะกลับมาเปิดให้เองอีก1ครั้งนะครับก็คือพูดง่ายๆครับเราต้องคอยถ้าเกิดว่าเราจะให้เครื่องยนต์มันสตาร์ทต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับโดยที่เราหรือจะอาจจะอยากนอนในรถหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะเราต้องคอยกด ปิดการตั้งค่าของมันเองทุกครั้งนะครับผม
ครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสำหรับข้อมูลดีๆเนาะเดี๋ยวเราจะให้พี่เอกพาไปดูหน้ารถนิดนึงนะครับความเท่ความหล่อเป็นยังไงเนาะ
ครับ ครับผม
นะครับสวัสดีครับ
ครับ
วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่เอกมากนะครับสำหรับข้อมูลดีหรือเกร็ดความรู้นะครับน่ารักนะฮะแล้วก็เท่ๆนะครับไม่ใช่รถนะครับคนนะฮะคนนะฮะวันนี้ขอบคุณมากนะครับผมวันนี้พวกเราสองคนลาไปก่อนนะครับสำหรับระบบอะไรเอ่ยที่
ครับขอบคุณครับ นะครับ ครับ ครับผม ครับผม
ดับรถเองได้ดับรถเองได้นะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ